ฤดูกาลนี้คาเซมิโร่กลับมาโหดอีกครั้ง กดไปแล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ มีส่วนร่วมกับการทำประตูมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทีม เป็นรองเพียงไบรอัน เอมเบอโมคนเดียวเท่านั้น เกมล่าสุดที่ถล่มไบรตัน 4-2 คือครั้งแรกที่พี่แกยิงและจ่ายในเกมเดียว นับตั้งแต่สละวิญญาณให้ปีศาจสามง่ามเมื่อซีซั่นก่อน 2. ลงตัวจริงไปแล้ว 7 นัดในซีซั่นนี้ และยูไนเต็ดคว้าชัยถึง 5 เกมในนั้น ส่วน 2 นัดที่พี่เกษมติดโทษแบนหรือไม่ได้ลงสตาร์ท ทีมแพ้เรียบทั้ง 2 นัดพ่ายแมนซิตี้ 0-3 และพังต่อผึ้งน้อย 1-3 จากเกมที่เจ้าตัวโดนใบแดงในนัดชนะเชลซี พูดได้เต็มปากไว้ว่า กาเซมิโร่คือฟันเฟืองที่รูเบนอโมริมไม่อาจขาดได้ 3. นอกจากจะกลับมายึดตัวจริงในรั้วปีศาจแดงแล้ว เขายังได้เรียกศรัทธาจากทีมชาติบราซิลอีกครั้ง หลังหลุดโผไปนานเกือบ 2 ปีเต็ม นี่แหละคือคนจริงของแท้ 4. กุนซือรูเบนอโมริมยังออกมาชมไม่หยุดว่ากาเซมิโร่คือต้นแบบของความเป็นมืออาชีพ ทั้งความทุ่มเท วินัย และความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว แถมปีนี้ยูไนเต็ดไม่มีเกมยุโรปมากวนใจ ทำให้พี่เกษมได้พักเต็มที่ ฟื้นแรงกลับมาลงสนามด้วยความฟิตระดับเต็มถังหลังเปิดซีซั่นมา 2 เดือน 5. ปัจจุบัน คุณเกษมวิโรจน์ยังคงครองบัลลังก์นักเตะค่าจ้างสูงสุดของทีม รับอยู่ที่สัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์ แม้แต่กัปตันทีมบรูโน่ แฟร์นันเดสยังได้ต่ำกว่า และด้วยสัญญาที่จะหมดหลังจบฤดูกาลนี้ คาดว่าอินีออสคงไม่ยืดเพิ่มเนื่องจากนโยบายรัดเพดานค่าเหนื่อย และเน้นใช้งานแข้งอายุต่ำกว่า 26 ปี ดังนั้นหากอยากดึงศักยภาพของพี่เกษมออกมาให้ถึงขีดสุดในซีซั่นสุดท้าย แมนยูไนเต็ดควรลงทุนเสริมเบอร์ 6 รุ่นใหม่ เข้ามาช่วยงานด่วนในตลาดมกราคม 2026 นะครับ ถึงเวลายกเครื่องแดนกลางทีมปีศาจแดงอีกครั้ง